ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามารับชมกับรถบ้านสภาพสวยอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับ Isuzu Mu-7 3.0 Auto ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ตัว Primo Platinum นะครับ ปี 09 รถบ้านแท้ๆพร้อมใช้ครับ รับประกันโครงสร้างเดิมโรงงาน 100% ครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ หน้าเดิมข้างเดิมท้ายเดิมนะครับ รถสวยมากๆครับ สีสันเต็มรอบคันครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะเป็น 2-3% ครับจากตัวรถนะครับ นอกนั้นสีสวยเต็มรอบคันแน่นอนครับ บอดี้สวยมากครับคันนี้ขับขี่ดีสุดๆเลยครับ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ Common Rail เกียร์อัตโนมัติ รถสวยๆเดิมๆนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานนะครับ ครบทุกจุดนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอน ตอนหน้าตอนหลัง เย็นเจี๊ยบ อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานครบๆ ภายในสวยมากครับ ภายในสวยมากเลย เลขไมล์220,000 กิโลครับ แท้ศูนย์ครับ ไม่มีการกรอไมล์ครับ รถที่ผมขาย ขับเข้าศูนย์บริการได้เลย ภายในใหม่กับรถป้ายแดงครับ แอร์ตอนหน้าตอนหลังเย็นเจี๊ยบแน่นอน เบาะแถว3ไม่ต้องพูดถึงครับ แทบจะไม่มีการใช้งาน คัสซีสวยงามทั้งเส้นครับ คัสซีสวยงามทั้งเส้น หวานเจี๊ยบแน่นอน รถสวยทรงดี พร้อมใช้ครับ เดี๋ยวรีวิวตอนติดเครื่องยนต์ให้ชมนะครับ ครับรีวิววิดีโอตอนติดเครื่องยนต์นะครับ Isuzu Mu-7 3.0 Auto Primo ตัว Platinum ขับเคลื่อน2ล้อปี 09 นะครับ รถบ้านแท้พร้อมใช้นะครับ เลขไมล์น้อยๆนะครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์นิ่มๆ จบๆ หายห่วงพร้อมเดินทางทั่วประเทศครับ คันนี้ test ให้แล้วประมาณ 500 โลครับ เนียนๆ ใสๆ ครับ เครื่องแห้งๆ ครับ สนิท กาวแดงโรงงานอยู่ครบครับ เกียร์อัตโนมัติต่อเนีย smooth รถวิ่งน้อยครับ 200,000 กว่าโลในรถ 10 กว่าปีถือว่าวิ่งน้อยครับ ดับไปชมอีกรอบนะครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ ครับสำหรับ Mu-7 3.0 VGS Auto คันนี้ผมขอตั้งราคาไว้ที่ 285,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับ 285,000 บาทนะครับ รถบ้านสภาพสวยครับ พร้อมใช้งานยาวๆครับ รับประกันโครงสร้างเดิม 100%แน่นอนครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุแม้แต่นิดเดียว ขับขี่ดีมากๆนะครับ สนใจดูรถนครปฐมนะครับ ย้ำนะครับ 285,000 บาทนะครับ Isuzu Mu-7 3.0 Auto Primo ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 09 Platinum นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเบอร์โทรศัพท์ผมจะลงให้ในคลิปนะครับ ขอบคุณครับ